เริ่มของขึ้นแล้วค่ะ มันเริ่มแบบตายแล้วจะทำยังไงดีแพทไม่ใช่คนเรียบร้อยแต่เราก็แค่ว่าเราจะเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ปรับไปตามสถานการณ์สองคนแล้วค่ะ
สองแล้ว
สองคนแล้วค่ะ การถูกทุบมันต้องมีความหมายค่ะ
เออ
เออรอติดตามนะคะ
หลายคนเห็นว่าเออพี่แพนเริ่มแบบแสดงอาการและ อี พี ล่าสุด
เริ่มไม่ใช่นางเอกละ
เริ่มแบบเอาและ
เออแพทไม่ใช่คนเรียบร้อยแต่เราก็แค่ว่าเราจะเมื่อไหร่ยังไงตอนไหนอะไรเงี้ยค่ะก็ปรับไปตามสถานการณ์อะไรเงี้ยก็ขอบคุณคุณผู้ชมที่ติดตามแล้วก็จะมี feedback เข้ามาเยอะมากแบบอยากเห็นแบบนั้นอยากเห็นแบบนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็แบบ ก็ก็อยากจะให้ได้เห็นเราก็พยายามจะเรียกไงดีปรับตามสถานการณ์เนาะตามเกมตามตามตามรายการอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ขอบคุณทุกคนมากที่ติดตามค่ะ
ซีซั่นนี้แบบอ่อม
อ่า
อ่าพี่แพนว่าไง
เอ่อแล้วแต่คนดูดีกว่าเพราะว่าก็จะมีแบบหลากหลายเสียงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแต่ว่าเราก็คิดว่าเราก็พยายามเขาเรียกไงได้เสิร์ฟเต็มที่ในแต่ละในแต่ละ week แล้วกันมันก็จะค่อยๆมีพัฒนาการไปความเข้มข้นมันก็จะค่อยๆเพิ่มขึ้น
อืม
บางคนอาจจะอยากเห็นอะไรรายการอาจจะมีการปรับปรับขึ้นมาเพื่อการตัดต่อหรือหลายๆอย่างเพื่อให้เห็นหลายๆมุมที่คนอยากเห็นบางคนอยากเห็นน้องๆเตรียมตัวเห็นการ train เห็นการสอนอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แพนว่ารายการเขาก็จะเก็บเก็บ detail ต่างๆเนี่ยไปไปปรับให้ให้มีความเข้มข้นมากขึ้นแต่จะถูกใจมากน้อยแค่ไหนอันนี้ค่ะก็ต้องขอขอให้เปิดใจ
เออ อืม
ค่ะแล้วก็รับชมกันแต่ว่าวีเอ่อเขาเรียกว่าซีซั่นนี้น้องๆเก่งมากๆสำหรับแพนการทำรายการนี้เป็นอะไรที่ยากมากแล้วก็เป็นอะไรที่ท้าทายมากอะค่ะมันเป็นมันเป็นความใหม่สำหรับแพนเองเช่นกันอะไรเงี้ยแต่ถามว่าการทำเรียลิตี้เป็นอะไรที่เราต้องเรียนรู้เช่นกันแต่ว่าสนุกมากสนุกมากมีอะไรที่เราคาดไม่ถึงเยอะมากและอะไรก็สามารถเกิดขึ้นได้เยอะมากเช่นกันก็เลยคิดว่าเออมันเป็นการเรียนรู้สำหรับสำหรับเราด้วยแล้วก็น้องๆทุกคนด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มของขึ้นแล้วค่ะตอนนี้ <laughs> มันเริ่มแบบตายแล้วจะทำยังไงดีอะไรเงี้ยคือไม่ใช่ว่าว่าแพลนแล้วจะทำทุกอย่างได้หมดอะไรเงี้ยมันมันเนื่องจากมันมีโจทย์มันมีความชอบมันมีความถูกต้องมีอะไรอีกหลายอย่างมันก็เลยเป็นความยากที่ที่มันไม่ไม่ไม่ได้ไม่ได้ตามแบบที่เราคิดไว้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมในรายการนะตอนที่ถ่ายทำอ่ะโกรธจริงไหมแพนที่เราแสดงสีหน้าออกเลยแบบ
ค่ะ
นิ่งเลยอะไรเงี้ย
ก็มีฮึบเหมือนกันนะก็ก็มีแบบว่า จริงเหรออะไรเงี้ยเพราะคิดว่าเอ๊ะมาริยาจะทำแบบนี้เหรออะไรเงี้ย
เออ
ก็คิดว่าโอเคเขาคงเริ่มละเริ่มละจริงๆมันไม่มีสคริปต์ค่ะจริงๆมันไม่มีเราแค่รู้ว่าเราต้องทำอะไรตรงไหนในห้องนี้จะมีอะไรมันมันหมายถึงว่า pattern ของมันคืออะไรแต่ว่าในส่วนของสคริปต์ในส่วนของเอ่อ dialogue หรือการที่เราจะพูดกันหรืออะไรเงี้ยยิ่งกว่าเล่นละครอีก <laughs> คือมันแบบวิทุกอย่างมันเกิดขึ้นแบบสดๆนะตรงนั้นอะไรเงี้ยเพราะฉะนั้นเราเองก็ต้องแก้ปัญหาเราไม่รู้ว่าเขาจะพูดอะไรมาเราไม่รู้ว่าเขาจะมาไม้ไหนเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดอะไรขึ้นคนนี้พูดใหม่ควรจะสวนอะไรกลับมาอะไรเงี้ยค่ะมันก็มันเป็นทั้งความสนุกด้วยแล้วก็แล้วก็ตื่นเต้นด้วยเออ
จะมีได้เห็นด้านอีวิวของแพนประมาณ อี พี ไหนคะจะมาไหมฮะ อี พี หน้า
เมื่อแพนชนะค่ะ
หรอ
เมื่อแพนชนะ <laughs> เมื่อไหร่ เดี๋ยวรอดู
บอกเลยว่าทุบทุบทุบอย่างนี้เหรอคะ
อะไรนะคะ
บอกเลยว่าทุบทุบทุบ
ก็จะทำตามอย่างที่บอกในรายการเลยค่ะ จริง ๆทุกคนมาหมายถึงว่าเรามาเล่นเกมเนาะเราก็มีความทุกคนก็มีความคาดหวังเราอยากจะทำให้ได้ตามตามตามแคมเปญเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
เออ
ไม่ว่าแพนมาริยาหรือแอนโทเนียหรือน้องๆเนาะทุกคนเราก็อยากแบบอยากอยากเล่นเกมให้สนุกแหละเออ